ภาพเหล่านี้ สะท้อนให้เห็นถึงความแร้นแค้นและทุกข์ยากเดือดร้อนของราษฎรชนบทในภูมิภาคต่างๆ ส่วนในชุมชนเมืองจากวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ทั่วโลกได้ส่งผลให้เกิดปัญหาการว่างงานและประชาชนจำเป็นต้องหวนกลับไปสู่ภาคเกษตรกรรมที่เป็นประเด็นปัญหาในการพัฒนาประเทศ ซึ่งตลอดระยะเวลากว่า หกสิบ ปีแห่งการครองราชย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตรากตรำเสียสละและทุ่มเทพระวรกายเพื่อมุ่งมั่นแก้ปัญหาอันนำมาสู่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า สามพัน โครงการ และหนึ่งในโครงการสำคัญนั่นคือศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศรวมหกศูนย์จะทำหน้าที่เป็นแหล่งศึกษาค้นคว้าทดลองเพื่อหาตัวแบบแห่งความสำเร็จและสาธิตแสดงไว้ในลักษณะพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตโดยให้บริการในลักษณะศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จซึ่งเกษตรกรและประชาชนทั่วไปสามารถนำไปใช้เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาแห่งแรกที่พระราชทานพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาดินเสื่อมโทรมอันเนื่องมาจากการตัดไม้ทำลายป่าเพื่อปลูกมันสำปะหลังจนกลายเป็นดินทราย ศูนย์ศึกษาได้ดำเนินงานสนองพระราชดำริโดยการปรับปรุงบำรุงดินพัฒนาแหล่งน้ำมีการใช้หญ้าแฝกเพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำการฟื้นฟูสภาพป่าและเป็นแหล่งเรียนรู้ในการทำการเกษตรแบบผสมผสาน มีการรวบรวมพืชสมุนไพรกว่า เก้าร้อย ชนิดที่นำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเช่นสบู่และแชมพูสระผม ซึ่งผลสำเร็จของศูนย์ได้ขยายผลไปสู่ชุมชนโดยรอบ ส่งผลให้ประชาชนมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นพออยู่พอกินพอใช้และพึ่งตนเองได้ จากสภาพพื้นที่ดินเค็มเพราะน้ำทะเลขึ้นถึงป่าชายเลนถูกบุกรุกแผ้วถางสัตว์น้ำที่เคยสูญหายเพราะห่วงโซ่อาหารและระบบนิเวศชายฝั่งถูกทำลายเสื่อมโทรมได้กลับฟื้นคืนมาเป็นแหล่งทรัพยากรชายฝั่งที่อุดมสมบูรณ์อีกครั้ง เมื่อศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ในการศึกษาพัฒนาทรัพยากรชายฝั่งควบคู่ไปกับการให้ความรู้ในการทำประมงชายฝั่งอย่างยั่งยืนและการพัฒนาเกษตรกรรมแบบผสมผสาน ผลสำเร็จของการดำเนินงานนำมาซึ่งความสมบูรณ์ของระบบนิเวศและป่าชายเลน โดยเฉพาะการหวนคืนถิ่นของพยูนที่สูญหายไปนานกว่า สามสิบห้า ปี เป็นตัวชี้วัดความสมดุลของธรรมชาติที่กลับคืนมา นอกจากนี้การขยายผลโดยการส่งเสริมอาชีพการเกษตรแบบผสมผสานและการทำประมง รวมทั้งการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ทำให้ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนเป็นศูนย์การพัฒนาแบบเบ็ดเสร็จที่มีคุณค่ายิ่ง ภายหลังจากพระราชทานพระราชดำริให้ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำใกล้บ้านและอ่างเก็บน้ำเขาสำนัก ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้ถือกำเนิดขึ้น เพื่อเป็นศูนย์รวมการแก้ปัญหาสำคัญของภาคใต้คือปัญหาเรื่องดินเปรี้ยว ซึ่งได้ปรับปรุงบำรุงดินในพื้นที่พรุให้กลับมาใช้ประโยชน์ในด้านการเกษตรได้ตามทฤษฎีแกล้งดิน ผลสำเร็จในการศึกษาทดลองดังกล่าวได้มีการจดสิทธิบัตรการประดิษฐ์ในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นอกจากนี้ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองได้ส่งเสริมการปลูกปาล์มน้ำมันในพื้นที่พรุเพื่อนำมาแปรรูปเป็นไบโอดีเซลพืชพลังงานทดแทน ซึ่งปัจจุบันได้มีการก่อสร้างโรงงานสกัดแปรรูปน้ำมันปาล์มขนาดเล็ก มีเครื่องผลิตน้ำมันไบโอดีเซลระดับชุมชนขนาดกำลังการผลิต สองร้อย ลิตรต่อครั้ง ซึ่งผลสำเร็จต่างๆของศูนย์ได้ขยายผลไปยังศูนย์สาขาและชุมชนหมู่บ้านรอบศูนย์ตลอดมา อีสาน ดินแดนแห่งความแห้งแล้งยากจนและทุรกันดาร แต่ด้วยพระปรีชาสามารถในการพระราชทานพระราชดำริ ให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้น เริ่มจากการพัฒนาแหล่งน้ำและการวางระบบชลประทาน การฟื้นฟูสภาพป่าด้วยการสร้างฝายต้นน้ำลำธารและการปลูกป่า รวมทั้งการปรับปรุงบำรุงดิน ทำให้สภาพพื้นที่กลับสู่ความอุดมสมบูรณ์ ต่อมาได้ขยายผลไปสู่เกษตรกรโดยการพัฒนาส่งเสริมและสนับสนุนการปลูกข้าวพันธุ์ดีไม้ผลยางพาราและส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์เช่นสุกรและไก่ดำสายพันธุ์ภูพาน การเลี้ยงโคขุนทาจิมะ และการส่งเสริมด้านการประมง ทำให้ราษฎรในหมู่บ้านรอบศูนย์มีอาชีพมีรายได้และสามารถพึ่งตนเองได้ สภาพป่าต้นน้ำที่ถูกบุกรุกตัดไม้ทำลายป่าและถูกน้ำชะล้างกัดเซาะจนเหลือแต่ดินและกรวด จึงมีพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำห้วยฮ่องไคร้ทั้งลุ่ม ด้วยการสร้างฝายต้นน้ำลำธารในร่องห้วย กระจายแม่ไม้ธรรมชาติด้วยระบบน้ำฝนให้สมบูรณ์ในพื้นที่ด้านบน ฟื้นฟูสภาพป่าและพัฒนาระบบชลประทานเพื่อกระจายเมล็ดพันธุ์ลงสู่พื้นที่ด้านล่าง รวมถึงการพัฒนาด้วยระบบชลประทาน โดยส่งน้ำแบบคลองไส้ไก่ตามแนวร่องเขาแบบก้างปลา สิบปีของการพัฒนาป่าเต็งรังและป่าเบญจพรรณได้กลับสู่สภาพความอุดมสมบูรณ์พันไม้เดิมเพิ่มขึ้นสัตว์ป่าและนกได้หวนคืนถิ่นส่งผลต่อการลดปัญหาโลกร้อน รวมทั้งราษฎรในหมู่บ้านรอบศูนย์กว่า สิบแปด หมู่บ้านได้อาศัยความสมบูรณ์ของป่าและน้ำช่วยในการเกษตรกรรมเลี้ยงสัตว์และทำประมงน้ำไหล ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นถึง หกหมื่นสามพัน บาทต่อคนต่อปี จากสภาพดินทรายและดินดานที่ไร้ค่าไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้สนองพระราชดำริด้วยการฟื้นฟูปรับปรุงบำรุงดินโดยใช้หญ้าแฝก พัฒนาแหล่งน้ำอนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพป่าโดยวิธีการต่างๆอาทิ การสร้างระบบป่าเปียก การสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อสร้างภูเขาป่า และการปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง รวมทั้งให้ราษฎรเข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ป่าส่งผลให้พื้นดินที่เคยแห้งแล้งเกือบเป็นทะเลทรายได้พลิกฟื้นกลับมาอุดมสมบูรณ์ ขณะเดียวกันชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิมบริเวณรอบศูนย์ แม้จะแตกต่างกันในศาสนาแต่ก็ใช้ชีวิตร่วมกันประกอบอาชีพร่วมกันอย่างเกื้อกูลและสันติสุข นำมาซึ่งความร่มเย็น จากดินเลวที่เคยปลูกอะไรไม่ได้ก็ปลูกได้และให้ผลผลิตสูง ป่าที่เคยถูกบุกรุกทำลายจนโล่งเตียน น้ำที่เคยแห้งกลับกลายเป็นความชุ่มชื้นสมบูรณ์เกิดความสมดุลในระบบนิเวศ เกือบสามทศวรรษที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้งหกแห่ง ได้ทำหน้าที่เป็นแหล่งความรู้ตัวอย่างของความสำเร็จในการศึกษาค้นคว้าทดลองเพื่อแก้ไขปัญหาการพัฒนาในแต่ละภูมิภาคอย่างต่อเนื่อง ผลสำเร็จในการศึกษาค้นคว้าทดลองที่นำมาพัฒนาเป็นหลักสูตรการฝึกอบรม และนำไปขยายผลสู่เกษตรกรและประชาชนในหมู่บ้านรอบศูนย์และทุกพื้นที่ในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ ส่งผลต่อความสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ ความมั่นคงทางด้านอาหาร การมีอาชีพรายได้และสร้างแหล่งท่องเที่ยวเชิงพัฒนาให้แก่ท้องถิ่นได้อีกหนทางหนึ่ง ศูนย์ศึกษาการพัฒนาทุกแห่งพร้อมที่จะขยายผลการให้บริการถ่ายทอดความรู้สู่เกษตรกร และพร้อมที่จะรองรับประชาชนที่จะหันมาประกอบอาชีพการเกษตรได้เข้ามาเรียนรู้และใช้ประโยชน์จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาทุกแห่งทั่วประเทศได้อย่างเบ็ดเสร็จ ทั้งนี้เพื่อขยายประโยชน์จากการพัฒนาตามแนวพระราชดำริไปสู่ประชาชนให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ทั้งหมดล้วนเกิดจากพระปรีชาญาณและพระอัจฉริยภาพในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมุ่งมั่นเสียสละและทุ่มเทพระวรกาย เพื่อสร้างประโยชน์สุขให้กับพสกนิกรของพระองค์ อย่างแท้จริง